นี่ เทเดน สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับพี่ๆกันสวัสดีครับเทเดน ดีใจไหมพี่ๆมารับอ่ะดีใจไหม ดีใจ หน้าโรงเรียนก็จะมีเคฟนะทุกคนเคฟกับลูกชิ้นนะคะ แล้วทุกคนตอนนี้พี่เกลลี่อยู่ที่โรงเรียนน้องธันวาแล้วนะคะตอนนี้กำลังหาจุดจอดรถนะ
ใช่แล้ว
นี่ทุกคนเรากำลังจะเข้าไปรับน้องธันวากันวันนี้วันสุดท้ายแล้วธันวาจะปิดเทอมแล้วแล้วมากับใครคะวันนี้
วันนี้เรามากับน้องดีไซ
ดีไซน์แม่กุ้งขับรถมาให้นะคะแล้วก็พี่ใหม่อยู่ด้านหน้าเราจะมาเซอร์ไพรส์น้องธันวากันนะทุกคนว่าวันนี้มีพี่ๆมารับหลายคนเลยนะคะไปเดี๋ยวตอนนี้เราจอดรถแล้วนะคะ
น์ แม่เดี๋ยวแกอยากแกล้งน้องว่าเกมมารับคนเดียวก่อน
ไม่ได้ไม่ได้น้องร้องแน่ๆคุณครูไม่ให้ไปแน่ๆเลยเพราะว่าคุณแม่ต้องไปรับเองนะคะลูกไป มาแล้วมาแล้วไม่รู้ว่าน้องออกมาหรือยังนะตอนนี้ ว้าววันนี้เขามีงานประชิมด้วย รับใบอะไรประมาณนี้นะทุกคน
เราไปประชิมเหรอ
ไป ใช่มีของกินด้วยอ่ะ
ปีหน้าปีหน้าก็จะประชิมละ
มีของกินด้วยไปเดี๋ยวเราไปกัน
ปีหน้าจะประชิม
ปีหน้าจะประชิมใช่ไหมลูกไปไปหาน้องกันไปดูซิว่าน้องจะตะลึงหรือเปล่าพี่ๆมารับสามคน ไป ดูซิน้องออกมาหรือยังลูก ทัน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 วันนี้พายูทูบเบอร์พี่ใหม่มาบุกน้องธันวา
ดูหน้านี่ไม่ได้แต่ง
<laughs> ไป มาหรือยังมาหรือยังยังไม่มาธันวายังไม่มา
เรียน
เรียนบอเรียนห้องไหนเรียนห้องนู้นค่ะ
แล้วเลิกหรือยัง
ยัง
เลิกกี่โมง
สามโมงครึ่งค่ะ
อีกสองนาที
ไป ตอนนี้น้องธันวายังไม่เลิกนะคะทุกคนเราจะไปหาของกินหน้าโรงเรียนน้องธันวาก่อนนะคะ นี่ใครจบอนุบาลสามกับปหกนะคะ
จบบ้านสาม
<laughs> ก็มาสามารถมาถ่ายรูปได้ตอนนี้เขาต่อคิวกันซื้อน้ำนะคะพี่ๆมาขายน้ำด้วยนะปหนึ่งถึงปหกนะคะทุกคน หน้าโรงเรียนก็จะมีเคฟนะทุกคนเคฟกับลูกชิ้นนะคะ พี่ใหม่สั่งเคฟแล้วนะคะตอนนี้เกลลี่กินเคฟไหมคะ
อ่ะใครจะจด
ไม่กินอ่ะจดเลย
อ่ะใครจะจด
อ่ะแม่กุ้งจด
อ่ะ ของลูกไม่ต้องจด
ของลูกไม่ต้องจดของพี่ใหม่ไม่ต้องจดนะ
ของคนนี้ไม่ต้องจด
อ่ะไม่ต้องจดอ่ะ
คนอื่นๆจด
<laughs>
อันนี้อะไรนะ
อ่ะพี่เกลมาดูอันนี้นะคะเป็นเยลลี่นะทุกคน ยี่สิบบาทได้เยอะมาก
มีปีโป้กบด้วย
ใช่เขารวมๆกันไว้ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้นสิบบาทลูกเป็นอะไรอะ เยลลี่เหมือนกันหรือเปล่าลูก
เป็นไข่อย่างเงี้ย
ไข่
อ๋อ
ไข่พริกเผา
<laughs> ไปทุกคนไปรับน้องธันวากันนะคะเหมือนว่าจะปล่อยอนุบาลหนึ่งแล้วนะคะทุกคนไป ดีไซน์กับพี่เกลลี่ไปแล้วนะ มาหรือยังธันวาน้องจะตื่นเต้นไหมเนี่ยพี่มารับ ทำทำแรมทำแทมทำทำแทมเจอยังเจอยังเจอยัง ไหนไหนไหนธันวาอยู่ไหนธันวาอยู่ไหน
แม่น้องช่วยเพื่อนขนกระเป๋าอ่ะ
ไหน อ๋อ น้องน่ารักเนาะช่วยเพื่อนขนกระเป๋าด้วยไปเราไปหาน้องด้านหน้ากัน
เฮ้ยไม่ใช่คนนั้นเหรอไม่ใช่
น้องธันวาผมเป็น skinhead
ไม่ใช่ก็คนละ skinhead เหมือน
เออ มีมีทำทรงผมเหมือนกัน เรากำลังรอนะคะทุกคน มาหรือยังนะ ธันวายังไม่ออกมาเลย นี่นะคะ ห้องน้องธันวากำลังจะเปิดประตูปล่อยน้องแล้ว
มาแล้ว
ไหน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  ดูสิธันวาจะตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กำลังบอกคุณครูว่าคุณแม่มารับแล้วนะคะ อ่าน้องไปเอากระเป๋าแล้ว น้องไปเอากระเป๋า
ฉลาดอะบอกครูด้วย
บอกครูด้วยต้องบอกนะเป็นกฎ
แต่ทำไมตอนอยู่บ้านดื้อจัง
มาแล้วนะคะธันวามาแล้ว พี่เกดรับน้องลูก นี่ เทเดน <laughs> สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับพี่ๆกันสวัสดีครับ พี่เกดพาน้องเดินไปฝั่งนี้ลูก
อ่ะพี่จะถือให้
ไป เดินไปหาพี่ใหม่เดินหาพี่ใหม่ พี่ใหม่อยู่ตรงนู้นนะพี่ใหม่มารับน้องธันวาด้วยแค่เดน <laughs> อ้าปากเลยเขินเขิน หันหน้ามาหน่อยแล้วเออ เขินเขิน ดีใจไหมพี่พี่มารับอ่ะ ดีใจไหม ดีใจ ไปแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากรับน้องธันวาเรียบร้อยนะคะ พี่ใหม่ก็เข็นกระเป๋าน้องไปนะลากกระเป๋าน้องไปเดี๋ยวเราจะไปเอาเคปกัน พี่เกลเลิกแล้วลูกพี่เกลไปโรงเรียนมาแล้วแต่พี่เกลเลิกไวเข้าใจไหมครับ โอเค
วันนี้ได้หยุดแล้ว
พรุ่งนี้ได้หยุดแล้วปิดเทอมแล้วใช่ไหมปิดเทอมกี่วันครับ สิบวัน โอเคอ่ะมาเอาเคปกันนะคะ ทุกคน
รถรถลุงปันนะครับ
นี่ได้แล้วนะคะ เคปหน้าโรงเรียน
ใครที่กลับรถลุงปันนะครับ เก็บของแล้วก็ขึ้นรถได้เลยนะครับตอนนี้รถกำลังจะออกแล้วนะครับ
อะไรนะลูกอะไรนะ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวเหรอพรุ่งนี้ทำมาหยุดแล้วใช่ไหม
รถลุงปันนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะพาธันวาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามเนาะไปเดี๋ยวเราไปร้านค้ากันค่ะตอนนี้น้องธันวาจะไปร้านค้านะคะ เดี๋ยวเราตรงไปนะพอถึงแยกเราเลี้ยวขวานะคะ ก็จะเจอกับร้านค้าเลยเป็นร้านค้าใหญ่นะทุกคนส่วนใหญ่โรงเรียนนี้เวลาแบบว่าเลิกแล้วเขาก็จะไปร้านค้านี้กันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงพี่เกลลี่จะไปครั้งแรกใช่ไหมคะพี่เกลลี่อยากแวะหลายรอบแล้วใช่ไหมร้านค้าร้านเนี้ย <laughs> อยากดูใช่ไหมเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปกันนะคะพี่ใหม่พี่ใหม่ก็เป็นแผนกลาก ไป นี่ทุกคนเราได้แล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ ถุงใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ทุกคนแล้วหมดไปสองร้อยกว่าบาทนะสองร้อยยี่สิบสองบาทนะคะทุกคน
โอ้ยหนัก
อร่อยไหมครับธันวา อร่อย นี่พี่ดีไซน์กินไอติมอะไรอ่ะนมเย็นเหรอ
ชม
อ๋อนมชมพูของพี่เกียวกินไมโลนะคะ
โอ้ย
ไปเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วธันวาวิ่งไปแล้วนะคะธันวาครับ อร่อยไหมไอติมอ่ะระวังรถนะตอนนี้รถเยอะแล้วนะคะเขากำลังมารับเด็กๆนักเรียนกลับบ้าน ไปเดี๋ยวรู้พี่ๆสิพี่ๆทำอะไร พี่ๆด้านหลังกำลังเดินมานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไปรถแม่กุ้งกันนะคะวันนี้แม่กุ้งก็มารับน้องธันวาเรียบร้อยแล้วเซอร์ไพรส์ธันวามากเลยใช่ไหมลูกรถมาเดินริมๆลูกใช่
ก่อนมาไหม
พ่อป่องไม่ได้มาไปเดี๋ยวเรารีบเดินเข้าไปในโรงเรียนดีกว่าครับไป ไปค่ะเดี๋ยวเราของขึ้นรถของแม่กุ้งนะคะนี่ พี่ใหม่ก็บอกว่าฉันเหนื่อยมากนะ
ฉันก็หนักมากนะ ดูน้ำแข็งสิบบาทสิ เยอะมาก
น้ำแข็งสิบบาทเยอะมาก จ้ะค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มารับน้องธันวานะคะเซอร์ไพรส์เรียบร้อยนะแม่กุ้งก็มาเป็นคนมารับน้องธันวานะคะก็จะมีพี่ใหม่พี่ดีไซน์มาด้วยนะคะทุกคนเออสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย
ปิดกล้อง